โอ้ เห็ดเหลืองก็เยอะค่ะทุกคน ยังสวยอยู่มากเลยนะคะ สุดท้ายฤดูกาลแล้วแต่โอเคอยู่ โอ้โห ไม่เอาอย่างนี้เลย ไม่เอาทีละดอกนะ อย่างนี้เลย อันนี้ อยู่กองกันก็เอาแบบนี้เลยครับ อันนี้เน่า Jag har mycket påse här, vet du.
Va?
Vi ska vi lämna svarta, i svarta?
Vi ska väl gömma en svart påse här?
Ja.
Det går inte att gå och bära på allt det här längre.
Nej, vi inte gömmer. Vi bara lägger det. Okej? Hej! Kolla!
Wow!
Nämen!
Ja.
Quick, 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 quick. Hjälpa papi. Hej, baby.
Oj, du landade.
สวัสดีครับ Alla, สวัสดีครับ Ken สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเค ไป
Lite svamp.
น้องเหยียบไป
De fina, de som är fina är väldigt fina.
Ja, kolla här, check.
Ja, de är perfekta. De är inte så, de blir
Jätte.
Vi har sett med oss lite bort. Nej, du har sig.
ทุกคนดู ไม่มีใครมาปลูกไว้นะ ของป่านะคะ ของป่าแท้ๆเลย ขาไม่ใหญ่ ขาไม่ยาว แต่ว่าโอเค ดอกใช้ได้ Kolla här som odla. Säk. Träd här som odla. Som vi har odlat här. อ๋อ ปานมาปลูกไว้พี่น้องเอ๋ย อ้าย ขาน้อยๆ น่าตีจริงๆเลย เอาแบบนี้เลยครับ นี่ Plocka klart. Jo. Jag behöver mycket tratt. ดู tratt ตรงนี้
Fan, vi såg mycket, mycket tratt här också.
Där framme, inte här. Där.
Så här kan jag också kolla.
Titta, kolla, det är stor.
Åh, gud, det här kan jag inte.
Gå fram med mig, papi. เก็บไปกี่รอบก็ไม่หมด เออ ดูดิ โอ้โห แหวกเอาแบบอย่างนี้เลยจ้า ดูพี่น้องเลย รอบที่ 888 ครั้ง อู้หู บอกไปซะ เก็บ <laughs> มาเก็บดุหลาย ก็ไปทำความสะอาด ฝนตก แฉะ ยังไงก็ไม่สะอาด เก็บไปทำความสะอาดที่บ้านเอาพี่น้องเอ๋ย ยุงแตกสวดๆ โตนลูกน้อย สงสารลูกเล็กเขา งามหลายทุกคนเอ้ย สะอาดสวยงามแฮง พรานล่าสัตว์แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย หนาว จีน โอ้โห ดอกเดียวเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดเกือบเตะตาคนแนมบ่เห็นว่าซั่น คนละ เม็ดเออก่อน
Eller hur?
Jag plockar snabbt där. Ja, den är plockad också. Det är ingen spelar roll. Oj, oj. Bara ta den bara. Det kan inte rätt. อ๋อ โอ้ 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 นั่นนะ เออ พูดนะ
Mycket där.
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวแม่แป้งจะเอาไปเทใส่ในถุงดำกระเป๋าดำอีกนะคะ เดี๋ยวตามมา นี่จ้า เทใส่ไปเลย